สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ ห้า พฤศจิกายน สองพันหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็มีข่าวด่วนๆออกมาเหมือนกันนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการอำลาสโมสรของเอดูกัสปานะครับอาจจะช็อกแฟนบอล บางท่านสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว เรื่องนี้เนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับความสนใจของเจ้าของอาณาจักรฟุตบอลจากกรีซนะครับซึ่งก็เป็นเจ้าของทีมฟุตบอลหลายสโมสรรวมถึง Nottingham Forest ด้วยเราจะได้มาพูดคุยเรื่องราวของ เบื้องลึกเบื้องหลังการอำลาสโมสรของเอดูกัสปากันนะครับรวมถึงสิ่งที่จะกระทบกับตลาดซื้อขายของอาร์เซนอลนะครับทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวแต่ว่าก่อนอื่นเลยก็ต้องยอมรับว่าในช่วงกลางสัปดาห์นี้จะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยค่ำคืนนี้เนี่ยก็จะมีการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สี่นะครับซึ่งก็จะเริ่มกันตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับเป็น พี เอส วี Eindhoven นะครับจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิโรนาสเตวานบราติสลาวานะครับพบกับดินาโมซาเกร็บส่วนที่เหลือเนี่ยจะแข่งขันกันในช่วงเวลาสามในเวลา สามนาฬิกานะครับโบโลญญาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโกนะครับส่วนดอร์ทมุนด์ก็จะได้เล่นกับสตวมกราสเซลติกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เบไลฟ์ซิกนะครับลิวเล่นในบ้านเช่นเดียวกันพบกับยูเวนตุสนะครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับในขณะที่สปอร์ติ้งลิสบอนจะได้พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรอัลมาดริดนะครับเปิดซานดิเอโกเบอร์นาบิวต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลานในขณะที่คืนวันพุธนะครับอาร์เซนอลของเราเนี่ยก็จะ บุกไปเยือนอินเตอร์มิลานนะครับโดยแข่งขันกันในเวลา สามนาฬิกาแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับจะมีเกมที่แอสตันวิลล่าเนี่ยจะบุกไปเยือนคลับบรูชนะครับแข่งขันกันก่อนหน้านั้นคือในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีชัคตาร์โดเนตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาเยือนของยังบอยนะครับที่เหลือแข่งในเวลา สามนาฬิกาเช่นเดียวกับเกมของอาร์เซนอลก็จะมีไบเอิร์นมิวนิกนะครับได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาลบวกเรสตาเบลเกรดพบกับบาร์เซโลนานะครับอินเตอร์ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดเฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมเจอกับทางด้านซาลบวกนะครับสปาร์ตาปรากก็จะได้เล่นในบ้านนะครับพบกับแบรสในขณะที่อีกคู่หนึ่งเป็นสตุตการ์ดนะครับที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตาในขณะที่เรื่องราวการอำลาสโมสรของเอดูกัสปานะครับก็เกิดขึ้นไล่หลังจากที่สื่ออย่างดีแอตแลนติกนะครับได้ออกมาเปิดเผยเมื่อวานว่าเอดูกัสปากำลังจะ ลาออกจากการเป็นผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลนะครับวันนี้ก็มีข่าวยืนยันออกมานะครับโดยอาร์เซนอลเนี่ยได้ออกแถลงการว่าเอดูได้ลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่ามกลางกระแสข่าวที่เขาเนี่ยเตรียมจะไปดูแลอาณาจักรฟุตบอลให้กับเอวันเจลอส มาริเนคิสประธานสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับโดยอดีตมิดฟิลด์อาร์เซนอลรายนี้นะครับก็ได้มีโอกาสหวนกลับมาร่วมทำงานกับสโมสรอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในตำแหน่งผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคของสโมสรก่อนจะเลื่อนมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาใน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญในการยกระดับสโมสรให้กลับมาเป็นทีมหัวตารางแล้วก็มีโอกาสในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยถ้าหากว่าเอดูเข้าไปรับงานในการดูแลอาณาจักรฟุตบอล ของ ประธานสโมสรชาวกรีซจริงๆเนี่ยก็จะทำให้เขามีโอกาสได้มีความรับผิดชอบใน การสร้างอาณาจักรฟุตบอลที่อาจจะดูมีความน่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายกว่าการผลักดันให้สโมสรอาร์เซนอลเนี่ยกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเอดูก็ยอมรับว่าเป็นงานที่ตัดสินใจได้ยากอย่างไม่น่าเชื่อนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาจาก The Independent นะครับว่าเอดูเนี่ยจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นถึงสามเท่านะครับจากการไปรับงานให้กับเอวันเจลอส มาริเนคิสในครั้งนี้นะครับโดยสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยได้ออกแถลงการ โดยกล่าวขอบคุณเอดูที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันกลยุทธ์ฟุตบอลแบบใหม่ให้กับสโมสรนะครับแล้วเจ้าตัวก็ได้ออกมากล่าวอำลาไว้ในเว็บไซต์ของสโมสรด้วยนะครับว่านี่คือการตัดสินใจที่ยากอย่างไม่น่าเชื่อนะครับอาร์เซนอลได้มอบโอกาสให้ผมได้ทำงานกับผู้คนมากมายที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษในประวัติศาสตร์ของสโมสรมันเป็นการเดินทางที่พิเศษนะครับผมขอบคุณทุกคนขอบคุณสแตนจอร์จทิมแล้วก็ลอร์ดแฮร์ริสสำหรับการสนับสนุนที่พวกเขามีให้นอกจากนี้เอดูก็ยังกล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมงานนะครับโดยบอกว่าผมรักการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานมากมายนะครับทั้งในทีมชายทีมหญิงแล้วก็อะคาเดมี่โดยเฉพาะมิเกลซึ่งกลายเป็นเพื่อนที่ดีมากตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่จะก้าวไปสู่ความท้าทายใหม่นะแต่ว่ายังไงก็ตามอาร์เซนอลจะอยู่ในใจของผมเสมอขอให้สโมสรแล้วก็แฟนบอลทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็โชคดีอันนั้นก็เป็นคำกล่าวอำลาของเอดูกัสปาวนะครับอดีตผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลโดยจากการรายงานของ The Atlantic นะครับก็จะพอเห็นทิศทางว่าเอดูเนี่ยน่าจะ ไป รับงานดูแลอาณาจักรฟุตบอลให้กับเอวันเจลอส มาริเนคิสประธานสโมสรของ Nottingham Forest นะครับโดย ว่ากันว่าเอดูเนี่ยมีความตั้งใจนะครับที่จะก้าวไปให้ถึงตำแหน่ง ซี อี โอ ใน อาณาจักรฟุตบอลของ มารินาคิสนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เข้าใจได้นะครับกับโอกาสที่เขาจะได้ทำงานที่ worldwide มากขึ้นนะครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เขาจะได้ดูแลสโมสรโอลิมเปียกอสในกรีซแล้วก็ริโออาฟในโปรตุเกสด้วยนะครับซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้อีกนั่นแหละที่สโมสรอาร์เซนอลกับเอดูเนี่ยมันก็มี connection กันมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่ก็เชื่อว่าการไปของเอดูครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับสโมสรอาร์เซนอลด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อเอดูได้ดูแล อาณาจักรฟุตบอล ดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาก็จะมีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับบรรดาแมวมองในวงที่กว้างขึ้นแล้วก็ได้เห็นนักเตะในวงที่กว้างขึ้นมีหูมีตามากขึ้นสามารถที่จะเฟ้นหาดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ แล้วก็ตรงกับโปรไฟล์ที่ Nottingham Forest ต้องการ นั่นก็หมายถึงว่าอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะแนะนำให้กับอาร์เซนอลด้วยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้อาร์เซนอลเองก็จะได้รับประโยชน์นะครับจากการพยายามที่จะปลุกปั้นนักเตะโดยเฉพาะในระดับ Academy นะให้ขึ้นมาทำผลงานเป็นกำลังสำคัญให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลในอนาคตนะครับตัวอย่างที่เอดูกัสบาวทำได้สำเร็จก็คือในรายของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับที่เขาไปดึงตัวมาจากทีมในลีกรองของบราซิลนะครับตั้งแต่มาร์ติเนลลี่ยัง no name อยู่แล้วก็ปลุกปั้นเรียกว่าผลักดันจนขึ้นมาเป็นขุมกำลังสำคัญของอาร์เซนอลในทีมชุดใหญ่นะครับนอกจากนี้ก็ต้องให้เครดิตกับเอดูกัสปาวนะครับในการผลักดันให้อาร์เซนอลสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดรวมถึงดีแคนไรซ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของอาร์เซนอลแล้วก็อีกหลายๆนักเตะที่ก้าวเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นริคาร์โด คาลาฟิโอรี ยูเรียนทิมเบอร์แล้วก็ อีกหลายๆส่วนนะที่เรา ไม่สามารถจะพูดได้เนื่องจากว่าก็อาจจะไม่ได้ถูกนำเสนอออกมาในสื่อการจากไปครั้งนี้ของเอดูกัสปาวนะครับก็ถือว่าเป็นการเติบโตซึ่งซึ่งเราอาจจะต้องยินดีกับเขาแล้วก็ลึกๆผมยังเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์กับอาร์เซนอลในอีกทางหนึ่งด้วยในขณะที่คนที่จะ มาทำหน้าที่แทนเอดูกัสปาวเนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการสรรหาแหละนะครับมิเกลเรต้าเองก็เข้าใจดีนะว่าตัวเองขาดเพื่อนร่วมงานที่เข้าขารู้ใจกันแต่ว่าก็เชื่อว่าสโมสรจะหาคนที่มาทดแทนได้ในไม่ช้าส่วนในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยก็เชื่อว่ายังคงดำเนินการต่อไปได้นะครับโดยในช่วงนี้ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยเล็งๆโมเมดคูดุสนะครับตัวรุกคนเก่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวเล่นอยู่กับอาแอ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลเหมือนกันนะแต่สุดท้ายก็กลายเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ทำได้สำเร็จนะครับดึงนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมแล้วก็ทำผลงานในพรีเมียร์ลีกได้เป็นที่ประจักษ์นะครับสามารถปรับตัวเล่นในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มี potential ที่จะเข้ามา รับผิดชอบเกมรุกของอาร์เซนอลได้นะครับโดยว่ากันว่าเลนโดทรอสซาซึ่งจะอายุ สามสิบ ในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยก็น่าจะเริ่มนับถอยหลังนะครับโดยมีทีมในซาอุดิอาระเบียเนี่ยแสดงความสนใจที่จะดึงเจ้าตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่ก็โดนปฏิเสธไปก็อาจจะด้วยข้อเสนอเนี่ยมันมาในช่วงวันสุดท้ายนะครับแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยอาจจะไม่ทันได้รู้เนื้อรู้ตัวหาตัวแทนไม่ทันนะนิโก้วิลเลียมซึ่งเคยเป็นเป้าหมายก็ไม่สามารถที่จะดึงมาร่วมทีมได้สำเร็จ นอกจากนี้นะครับก็มีข่าวที่อาจจะช็อกแฟนบอลอาร์เซนอลอยู่เหมือนกันนะครับที่มีรายงานออกมาหลังจากที่เมื่อวานได้พูดถึงความสนใจของอาร์เซนอลที่มีต่ออเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับก็วันนี้มีข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองเนี่ยนะครับก็แสดงความสนใจ ในตัวของกาเบรียลเชซุสนะครับกองหน้าหาประตูไม่เจอของอาร์เซนอลจริงๆแล้วเชซุสเนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีศักยภาพนะพวกเราก็เห็นอยู่แล้วก็มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมนะครับในการเล่นฟุตบอลมีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทมี work rate ที่ต้องยอมรับว่าสูงนะครับแต่ว่าด้วยการเป็นกองหน้าแล้วยังหาประตูไม่เจอเนี่ยแล้วการที่เอดูกัสปาล Brazilian connection เนี่ยไม่อยู่แล้วก็อาจจะทำให้เจ้าตัวถูกพิจารณาขายไปได้เหมือนกันนะครับโดยข่าวจากสเปนนะครับก็รายงานว่าอนาคตของกาเบรียลเชซุสเนี่ยจะได้รับการพิจารณาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้นะครับพวกเราก็ติดตามมันต่อไปว่าเดือนมกราคมนี้กาเบรียลเชซุสจะยังได้อยู่กับทีมไหมแล้วถ้าไม่ได้อยู่จะมีใครเข้ามาสารงานต่อจากเขาหรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ